สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ นครพนมนะครับ ตอนนี้น้ำโขงเยอะมากเลยนะครับ ดู น้ำโขงข้างหลังปริ่ม ขอบ บ่อน้ำพุแล้วนะครับ ตอนนี้คนมาเยอะมากครับผม ช่วงเย็นอากาศกำลังดี เนี่ยครับข้างหลัง น้ำเยอะนะครับ น้ำโขงน่ากลัวครับนี่ ที่เห็นทั้งหมดคือน้ำโขงทั้งหมดเลยนะน้ำไหล นี่วิวข้างหลังนะครับ รอบๆนะครับ เรียว ผมมาที่ฐานในใจนะครับ ถ้าแบบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะ ใส่ ชฎาแต่งหญิงแบบองค์เทพแบบ สวยๆ น่าจะแช่งไม่ให้ถูกมากกว่า ไม่อยากเห็น โอเคครับเอ้ยเขามีที่ข้าง นี่นะครับ โอ้ผมเพิ่งรู้ว่าใต้ฐานเมื่อก่อนผมไม่เคย เห็นเขาเปิดตรงนี้นะครับ ให้เข้า อันนี้ เป็นจุดชมนะครับ ไปบ่อยมากโอเค ข้างใน เนี่ยฮะ ก็จะมี พระศรีสุโธนคราชนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ กลิ่นข้างในหอมอบอวลไปด้วยเครื่องหอมนะครับ นี่เลยครับสวย แต่อาจจะย้อนแสงนี่โอ้สี สวยงามนะครับ ข้างในนี้เป็นห้องเกี่ยวกับประวัตินะครับผู้สร้างแล้วก็ ผมเพิ่งรู้นะครับว่ามีอยู่ใต้ฐาน ครับ นี่นะครับ ใต้ฐานองค์หลวงปู่นะครับ ก็จะมีประวัติอยู่ข้างในห้องนะครับโอ้แต่ก่อนเมื่อเขาอยู่นครพนมผมไม่เคยเห็นห้องนี้เปิด ผมก็เลยไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร แต่มารอบนี้เปิดนะครับ บรรยากาศน้ำโขงเยอะนะครับ น้ำโขงขึ้นครับ ช่วงนี้น้ำท่วมภาคเหนือนะครับ น้ำเยอะน้ำมากนะครับ ที่นี่ ริมโขง นครพนมนะครับ ดู ภูเขาฝั่งนู้นที่เห็นก็คือเป็นภูเขาของ ฝั่งลาวนะครับ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ น้ำเยอะมากนะครับ นี่นะครับ คนก็วันนี้วันหยุดนะครับ ก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำเยอะมากเลยนะครับทุกคนน้ำโขงตอนนี้ขึ้นมาจนปริ่ม ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้อยู่นครพนมนะครับ